จ้าเช้านี้ก็ดื่มกาแฟด้วยกันจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เลือกเมนูกาแฟ คลิปก็ยาวหน่อยนะคะ ไม่รู้ว่าโฆษณาจะเข้าตอนไหนเนาะ ต้นคลิปท้ายคลิปกลาง จ้าเช้านี้ก็ดื่มกาแฟด้วยกันจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เลือกเมนูกาแฟ มามามาทานกันเลยจ้าเนาะ ใกล้เวลาแล้ว เนาะ ก็จะใส่ใส่ซอสพริกจ้ะใส่ เฮ็ดไปพี่น้อง ความสุขเฮ็ดไปโลด คลิปก็ยาวหน่อยนะคะ ไม่รู้ว่าโฆษณาจะเข้าตอนไหนเนาะ ต้นคลิปท้ายคลิปกลาง เต็มที่ไปเลยจ้ะ แต่จ้ะเพื่อนๆกาแฟนะ ปกติไม่ค่อยได้ทานหรอกจ้ะ เปลี่ยนบ้าง บ่ได้เป่า <laughs> เฮ็ดไปพี่น้อง ความสุขเฮ็ดไปโลด อืม ที่มานั่งกิน แบบว่า ผู้ใดเพิ่นก็มาเฮ็ดเบิดล่ะ คนหนุ่มคนสาวคนเฒ่าก็มาเฮ็ดกันเบิด เพิ่นอยากมีรายได้ จ้าเช้านี้ก็ดื่มกาแฟด้วยกันจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เลือกเมนูกาแฟคลิปกับเบิงให้จบในเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย ฮอทดอกอีก ห้าชิ้น อืม ซอสพริกแบบไข่ ดาวแบบเยิ้มๆเลยนะคะ อืม ขนมปัง เช็ดปากหนีบขา คำน้อยๆ เฮ็ดบ่เป็น <laughs> อืม ที่มานั่งกิน แบบว่า เอ เอ ไอ ชอบ คนส่งงานเยอะๆเนาะ เอ ไอ ชอบให้เรา ส่งงานกันเยอะๆนะคะเพื่อนๆ เพิ่นบ่ว่าคนหนุ่มคนเฒ่าคนแก่เด็กน้อยอันใดดอกเป็นพี่น้องกันเบิดอืม เนาะ มามามาทานกันเลยจ้ะเนาะ ใกล้เวลาแล้ว เนาะ ก็จะใส่ใส่ซอสพริกจ้ะใส่ การแสดงออกตัวตนของเรา เอาออกมาเปิดเผยนะจ๊ะเนาะ เฮ็ดไปพี่น้อง ความสุขเฮ็ดไปโลด สดชื่นยามเช้าจ้าเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ สวัสดีบอกรักทักทายกันทุกวันจ้า ฮอทดอกอีก ห้าชิ้น อืม มามามาทานกันเลยจ้ะเนาะ ใกล้เวลาแล้ว เนาะ ก็จะใส่ใส่ซอสพริกจ้ะใส่ฮอทดอกอีก ห้าชิ้น อืม ไม่ได้เป่าพี่น้อง ส่งกาแฟมา เขาก็มาเฮ็ดคลิปเนาะ ก่อนเราจะดื่มก่อนเราจะทานเราก็ต้องทำคลิปก่อนนะคะ เช็ดปากหนีบขา คำน้อยๆ เฮ็ดบ่เป็น <laughs> การแสดงออกตัวตนของเรา เอาออกมาเปิดเผยนะจ๊ะเนาะ การแสดงออกตัวตนของเรา เอาออกมาเปิดเผยนะจ๊ะเนาะ ทำเวลาค่ะ เร่งด่วนตลอด ดาดในกระทะ อืม พี่น้องว่าไปว่ามาอิ่มจุกเลยนะจ๊ะเนี่ยอิ่มจุกเลยนะจ๊ะ เต็มที่ไปเลยจ้ะ เฮ็ดไปพี่น้อง ความสุขเฮ็ดไปโลด พี่น้องว่าไปว่ามาอิ่มจุกเลยนะจ๊ะเนี่ย อิ่มจุกเลยนะจ๊ะ ฮอทดอกอีก ห้าชิ้น อืม ฮอทดอกอีก ห้าชิ้น อืม อร่อยมันก็คือความอร่อยความแซ่บของเรานี่แหละ เฮ็ดไปพี่น้อง ความสุขเฮ็ดไปโลด ซอสพริกแบบไข่ดาวแบบเยิ้มๆเลยนะคะ อืม ขนมปัง เดี๋ยวไม่ทัน ผู้ใดเพิ่นก็มาเฮ็ดเบิดล่ะ คนหนุ่มคนสาวคนเฒ่าก็มาเฮ็ดกันเบิด เพิ่นอยากมีรายได้ การแสดงออกตัวตนของเรา เอาออกมาเปิดเผยนะจ๊ะ เนาะ ผู้ใดเพิ่นก็มาเฮ็ดเบิดล่ะ คนหนุ่มคนสาวคนเฒ่าก็มาเฮ็ดกันเบิด เพิ่นอยากมีรายได้ ฟังคลิปก็เบิ่งให้จบแหน่เด้อพี่น้อง บ๊ายบาย การแสดงออกตัวตนของเรา เอาออกมาเปิดเผยนะจ๊ะ เนาะ เป็นครีเอเตอร์อยากอายบ่ได้เด้ อืม เราต้องรู้ว่าเราเฮ็ดเพื่อหยัง เราอยากสร้างรายได้อยากได้เงินในอากาศ การแสดงออกตัวตนของเรา เอาออกมาเปิดเผยนะจ๊ะ เนาะ สดชื่นยามเช้าจ้า เพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ สวัสดีบอกรักทักทายกันทุกวันจ้า ผู้ใดเพิ่นก็มาเฮ็ดเบิดล่ะ คนหนุ่มคนสาวคนเฒ่าก็มาเฮ็ดกันเบิด เพิ่นอยากมีรายได้ อืม ที่มานั่งกิน แบบว่า <sighs> บ่ได้เป่า <laughs> ซอสพริกแบบไข่ดาวแบบเยิ้มๆเลยนะคะ อืม ขนมปัง ฮอทดอกอีก ห้าชิ้น อืม เต็มที่ไปเลยจ้ะ อืม ที่มานั่งกิน แบบว่า อา เอ เอ ไอ ชอบ คนส่งงานเยอะๆเนาะ เอ ไอ ชอบให้เรา ส่งงานกันเยอะๆนะคะเพื่อนๆ คลิปก็ยาวหน่อยนะคะ ไม่รู้ว่าโฆษณา